Next, we have three three-minute rounds of flyweight Muay Thai. Introducing first, fighting out of the blue corner, training out of Sor Salacheep, with a fight record of fifty-four wins and twenty-three losses, a seventy percent win rate. Representing Thailand,
แมมมอธ
And introducing opponent, fighting out of the red corner, training out of Sor Sommai, with a fight record of eighty-eight wins and eleven losses, eighty-nine percent win rate. Representing Thailand,
ฤทธิเดช
Rittidet.
เรียกแข้งไวครับสับล่างที แมมมอธครับต่อย ซ้ายขวา เอา แมมมอธ เตะแล้วล่วงเองครับ ฤทธิเดชเดินเข้าไปฮุกซ้าย ไม่โดน เอาครับฤทธิเดชเดินเข้าไปล้วงท้อง แมมมอธตีเข่า นี่ครับฤทธิเดชเข่าเสียบไว้ การจับแยก อืม อืมลูกสับล่างทิ้ง โอ้ยเด็กต่อยซ้าย โอ้ยโอ้ยโดนดับโดนสับศอกนะครับมอส อ้าวฤทธิเดชฤทธิเดชโดนหมัดขวาออกอาการ ฤทธิเดชโดนครับ โอ้ยฤทธิเดช แหมคางเปราะจริงๆ โดนแล้วยุบเลยครับ เอาครับเล่นในแล้วครับมุดเข้าไปกันไว้ก่อน พักแรงก่อน ฤทธิเดชเลยไม่กล้าเข้าเลยทีนี้ โอ้ยโดนโดนอีกแล้ว ฤทธิเดช ไอ้แมมมอสหมัดเร็ว โอ้ยบวกเหมือนกันเอาฤทธิเดชโดน ย่อเอาคืนมีคืนเอาบวกกันโอ้โหย ฤทธิเดชมีศอกเอาแปลว่าศอกคืน ฤทธิเดชมันล้วงท้อง โอ้ยเอาเจอ question mark อีก เอาฤทธิเดชเดินแล้วเต็มมอสต่อย ยกสองโอ้ย หนึ่งเข่ากับหนึ่งศอก เอาครับบอลมาตัดลำตัวฤทธิเดชเตะสูง โอ้ เอา ฤทธิเดชเดินมาจับแทงศอกซ้าย หมอศอกขวาที่เดินเข้าไปเข่า เอาหลบได้ฤทธิเดชถอยซ้ายเอาหมอต่อยขวาเข้าฤทธิเดชกัน เอาฤทธิเดชฮุกซ้าย ระวังนิ้วเอาที่ซ้าย เอาเอาที่เดชหลบไม่ไม่ป้องกันนะที่เดชไปโยนใจยกหลบ เอาศอกซ้ายที่เดช ไอ้เดชมุดเอารัดคอแทงเข่ากรรมการแยก เอาที่เดชเดินมาศอกงัดศอก เอา จ้องจ้อง มอสยับซ้ายที ยับซ้ายที เอาไม่ออกอาวุธฤทธิเดช เอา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 โดนเตะโดนเตะโดนเตะขาปัดโดนการคอขาปัดฤทธิเดชฤทธิเดชป้องกันป้องกันตัวโดนท้องโดนบนฤทธิเดชโดนบนอีกแล้ว ฤทธิเดชโดนมีอาการเตะโอ้ยหลบไปก่อนครับ ฤทธิเดชเอาตัวรอดออกมาก่อนครับ เอาชีวิตรอดออกมาก่อนฤทธิเดชเดินไปฮุกซ้าย หายเมาหรือยัง แมมมอสแมมมอสเดินก็ต่อยซ้ายขวาศอก เอาฤทธิเดชหักหลบมา อ้าวอ้าวอ้าวขอเรียกขออาวุธ เอา ฤทธิเดชต้องเดินนะครับศอกซ้าย ศอกทิ้งแหมดึงค้ำไว้ เอาศอกซ้ายทีนึง ยังไม่โดนนับแต่ว่าก็ดูแพ้สองยกเลยครับ นี่ต่อยท้องต่อยไม่ไฟไม่โดน ไอ้เจ้าอัปเปอร์คัต เอาแมมมอสต่อยขวาซ้าย หมดยกครับโอ้ ครับฤทธิเดชขอเสียงแฟนๆแล้วครับ เอาวายมุมอีกสักรอบหนึ่ง เอาครับฤทธิเดชเดินยกสาม เอา เอา เอาที่จะโดนเอาโดนอีกที โดนออกอาการครับลงครับ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ
Ladies and gentlemen, after twenty-one seconds in the third round,
ยี่สิบเอ็ดวินาทียกที่สาม
in this contest, your winner by way of knockout.
น็อกเอาท์ครับ แมมมอธ สอสละชีพ อ้าวไม่ได้โบนัสครับ